สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอแรกนะคะ ที่เราจะมาเรียนเรื่องแรงเสียดทานกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องแรงเสียดทานทั้งหมดเลยนะคะ เราจะได้รู้ว่าภาพรวมที่เราจะได้เรียนเรื่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ หลังจากคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ คลิปวิดีโอหน้า คุณครูก็จะมาอธิบายแต่ละส่วนให้นักเรียนฟังอีกรอบนึงนะคะ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอนะคะ ที่เป็นความรู้ภาพรวมของเรื่องแรงเสียดทานกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์แสนสนุกครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแรงเสียดทานและการเคลื่อนที่ของวัตถุกันนะครับ แต่เอ เมื่อคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปนะ น้องๆจำกันได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้น้องๆสามารถคลิกที่ปุ่มทบทวนเพื่อทบทวนคาบเรียนที่แล้วได้เลยครับ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ พี่อยากถามน้องๆว่า น้องๆเคยสังเกตไหมครับว่า เมื่อเวลาที่เราเคลื่อนย้ายวัตถุหรือสิ่งของต่างๆนั้น บางอย่างก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย บางอย่างก็เคลื่อนย้ายได้ยาก เช่น เวลาที่เราออกแรงผลักหรือลากโต๊ะ จะมีความรู้สึกเหมือนมีแรงอะไรบางอย่างต้านไว้ ทำให้การผลักโต๊ะของเรานั้นเป็นไปอย่างยากลำบาก และด้วยแรงผลักอันน้อยนิดของน้องๆด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้ยากต่อการผลักหรือเคลื่อนย้ายโต๊ะยิ่งขึ้นไปอีก เอ๊ะมันเกิดจากสาเหตุอะไรกันนะ สงสัยเรื่องนี้เราคงต้องให้ดอกเตอร์ปราดไขข้อสงสัยให้เราแล้วล่ะครับน้องๆ สวัสดีครับดอกเตอร์ปราด อ้าว สวัสดีครับน้องๆ แหม่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ว่าแต่วันนี้มีเรื่องอะไรเหรอครับ ถึงมาหาพี่ถึงที่นี่เลย อ้อพอดีว่าน้องๆเขาสงสัยเรื่องแรงที่มาต้านไว้ เวลาเราลากหรือผลักโต๊ะนะครับ น้องๆเลยอยากจะทราบว่ามันเกิดจากอะไร จึงทำให้การเคลื่อนย้ายโต๊ะนั้นยากมากขึ้น อ๋อสิ่งที่ทำให้การเคลื่อนย้ายหรือการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นยากขึ้น เรียกว่าแรงเสียดทานนั่นเองครับ เอ แล้วแรงเสียดทานนี่คืออะไรล่ะครับ ถ้าอย่างนั้น พี่จะอธิบายให้น้องๆเข้าใจเองนะครับ แรงเสียดทานหมายถึง แรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ เกิดขึ้นทั้งวัตถุที่เคลื่อนที่และไม่เคลื่อนที่ และจะมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอ การออกแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่เท่ากับแรงเสียดทาน ก็จะทำให้วัตถุนั้นไม่เคลื่อนที่ แต่ถ้าออกแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่มากกว่าแรงเสียดทาน ก็จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ เอ แล้วเราจะทราบค่าของแรงเสียดทานว่ามากหรือน้อยได้ยังไงครับด็อกเตอร์ ทราบได้จากปัจจัยต่อไปนี้ครับ ซึ่งปัจจัยที่จะทำให้เราทราบถึงขนาดและค่าของแรงเสียดทานจะมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับสองปัจจัยดังนี้ คือ ลักษณะของพื้นผิวสัมผัสและน้ำหนัก หรือแรงกดของวัตถุที่กดลงบนพื้น เดี๋ยวพี่จะอธิบายทั้งสองปัจจัยให้น้องๆเข้าใจนะครับ ปัจจัยแรกลักษณะของพื้นผิว คือ ถ้าพื้นผิวเรียบ เช่น กระเบื้อง กระจก พลาสติก เป็นต้น จะเกิดแรงเสียดทานน้อย เนื่องจากพื้นผิวเรียบมีการเสียดสีระหว่างกันน้อย ถ้าพื้นผิวขรุขระ เช่น พื้นทราย พื้นหญ้า พื้นหินกรวด เป็นต้น จะเกิดแรงเสียดทานมาก เนื่องจากพื้นผิวขรุขระ มีการเสียดสีระหว่างกันมาก จึงมีแรงเสียดทานที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ เกิดขึ้นมากกว่าพื้นผิวเรียบนั่นเองครับ ปัจจัยที่สองก็คือน้ำหนัก หรือแรงกดของวัตถุที่กดลงบนพื้น คือถ้าน้ำหนักหรือแรงกดของวัตถุมาก จะเกิดแรงเสียดทานมาก ถ้าน้ำหนักหรือแรงกดของวัตถุน้อย จะเกิดแรงเสียดทานน้อย อ้อ ถ้าอย่างนั้นคนที่มีน้ำหนักมากก็จะมีแรงกดมาก และทำให้แรงเสียดทานมากไปด้วย ส่วนคนที่มีน้ำหนักน้อย ก็จะมีแรงกดน้อย ทำให้มีแรงเสียดทานน้อยใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ นอกจากนี้ยังสามารถจำแนกประเภทของแรงเสียดทานตามลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุได้สองประเภท นั่นก็คือแรงเสียดทานสถิต และแรงเสียดทานจลน์นั่นเองครับ แล้วแรงเสียดทานทั้งสองประเภทนี้แตกต่างกันยังไงครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับ เริ่มด้วยแรงเสียดทานสถิต คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุยังไม่เคลื่อนที่ จนกระทั่งวัตถุเริ่มเคลื่อนที่ เช่น ออกแรงผลักรถ แล้วรถยังอยู่นิ่ง เป็นต้น ต่อมาคือแรงเสียดทานจลน์ คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ ขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว เช่น การกลิ้งของวัตถุ และการปั่นจักรยาน เป็นต้น น้องๆพอจะเข้าใจเรื่องของแรงเสียดทานบ้างหรือยังครับ ถ้าน้องๆยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวพี่มีกิจกรรมมาให้น้องๆดูนะครับ เพื่อที่น้องๆจะได้เข้าใจมากขึ้น น้องๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกิจกรรมกันเลยครับ ก่อนที่น้องๆจะได้ดูกิจกรรมนั้น ก่อนอื่นเราดูก่อนว่าอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมมีอะไรบ้าง ถุงทราย ตาชั่งสปริง กระดาษทราย กระดาษหนังสือพิมพ์ แผ่นกระเบื้อง และแผ่นไม้ครับ หลังจากที่เราทราบแล้วว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ตอนนี้ได้เวลามาดูขั้นตอนการศึกษากันแล้วครับ ขั้นแรกนำกระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษทราย แผ่นกระเบื้อง และแผ่นไม้วางไว้บนโต๊ะ ซึ่งเราแทนวัตถุทั้งสี่ชนิดนี้เป็นพื้นผิวสัมผัสที่แตกต่างกัน ขั้นต่อมา นำถุงทรายมาวางบนกระดาษทราย ใช้ตาชั่งสปริง เกี่ยวถุงทรายไว้ แล้วออกแรงดึง สังเกตการเคลื่อนที่ของถุงทรายและแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น แล้วนำถุงทรายมาวางบนกระดาษหนังสือพิมพ์ โดยใช้ตาชั่งสปริง เกี่ยวถุงทรายไว้ แล้วออกแรงดึง สังเกตการเคลื่อนที่ของถุงทรายและแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นนำถุงทรายมาวางบนแผ่นกระเบื้อง โดยใช้ตาชั่งสปริง เกี่ยวถุงทรายไว้ แล้วออกแรงดึง สังเกตการเคลื่อนที่ของถุงทรายและแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น และสุดท้ายนำถุงทรายมาวางบนแผ่นไม้ โดยใช้ตาชั่งสปริง เกี่ยวถุงทรายไว้ แล้วออกแรงดึง สังเกตการเคลื่อนที่ของถุงทราย และแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น โดยดูตัวเลขที่ปรากฏในตาชั่งสปริงครับ ผลการศึกษาจะเห็นได้ว่าการออกแรงดึงถุงทรายบนพื้นกระดาษทราย และแผ่นไม้ทำให้ถุงทรายเคลื่อนที่ได้ยาก แต่การออกแรงดึงถุงทรายบนพื้นผิวกระดาษหนังสือพิมพ์ และแผ่นกระเบื้องทำให้ถุงทรายเคลื่อนที่ได้ง่าย จากการศึกษาทำให้เราสามารถสรุปได้ว่า ในการออกแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปในพื้นผิวต่างๆ จะมีแรงต้านการเคลื่อนที่ ซึ่งพื้นต่างชนิดกัน ค่าหรือขนาดของแรงต้านการเคลื่อนที่จะต่างกัน เราเรียกแรงต้านการเคลื่อนที่นี้ว่าแรงเสียดทาน นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มและลดแรงเสียดทานได้ด้วยนะครับ หรอครับ เราต้องทำยังไงล่ะครับ การลดแรงเสียดทานสามารถทำได้ดังนี้ครับ การใช้น้ำมันหล่อลื่น การใช้ระบบลูกปืน ออกแบบพาหนะให้เพรียวลม ลดแรงเสียดทาน แล้วการเพิ่มแรงเสียดทานล่ะครับต้องทำอย่างไร การเพิ่มแรงเสียดทานสามารถทำได้ดังนี้ครับ ยางรถยนต์มีดอกยางเป็นลวดลาย เพื่อเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างล้อกับถนนทำให้รถยนต์เกาะถนนได้ดี การหยุดรถต้องเพิ่มแรงเสียดทานที่เบรกเพื่อหยุดหรือทำให้รถวิ่งช้าลง บริเวณพื้นรองเท้าต้องมีลวดลายเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานทำให้เวลาเดินไม่ลื่นหกล้มได้ง่าย การปูพื้นห้องน้ำควรใช้กระเบื้องที่มีผิวขรุขระ เพื่อช่วยเพิ่มแรงเสียดทานเวลาเปียกน้ำจะได้ไม่ลื่นล้มนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆหลังจากได้ดูการทดลองเมื่อสักครู่ทำให้น้องๆเข้าใจถึงความหมายของแรงเสียดทานมากขึ้นไหมครับและก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้พี่จะบอกถึงประโยชน์ของแรงเสียดทานที่เราได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันให้น้องๆได้ทราบกันนะครับ ในชีวิตประจำวันของคนเรา มีกิจกรรมมากมายที่มีความสัมพันธ์กับแรงเสียดทานอยู่เสมอ เช่น การเดิน การปั่นจักรยาน การสร้างอุปกรณ์ต่างๆเพื่อใช้ในการดำเนินชีวิต เช่น รองเท้าที่มีปุ่มยางสามารถเกาะพื้นถนนได้ดี สร้างยางของล้อรถที่มีดอกยางเพื่อเกาะถนนดีป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ มีเบรกรถจักรยานเพื่อหยุดการเคลื่อนที่ของรถเป็นต้นครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆหลังจากที่พี่อธิบายเรื่องแรงเสียดทานให้ฟังน้องๆพอจะเข้าใจกันหรือเปล่าครับ เข้าใจแล้วครับขอบคุณดอกเตอร์ปราดมากนะครับ น้องๆครับตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมสนุกๆกันแล้วนะครับโดยเกมนี้มีชื่อว่าแจ็คช่วยด้วย น้องๆพร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปสนุกกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆหลังจากที่ได้ความรู้ไปมากมายตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาช่วยกันสรุปเนื้อหาที่เรียนในวันนี้กันแล้วครับสรุปแรงเสียดทานคือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุซึ่งเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ เกิดขึ้นทั้งวัตถุที่เคลื่อนที่และไม่เคลื่อนที่ และจะมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอ ปัจจัยที่ทำให้ทราบถึงค่าหรือขนาดของแรงเสียดทานมีสองปัจจัยคือ ลักษณะพื้นผิวสัมผัส น้ำหนักหรือแรงกดของวัตถุที่กดลงบนพื้น หลังจากที่น้องๆได้ทบทวนความรู้จากการสรุปเมื่อสักครู่ไปแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปพบกับแบบฝึกหัดฉายเดี่ยวกันแล้วครับ น้องๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยครับ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
แรงเสียดทานมีทิศทางการเคลื่อนที่อย่างไร ทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ ทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ ทิศตะวันออกกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ ทิศตะวันตกกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ เพิ่มแรงเสียดทานของล้อรถยนต์ทำให้ล้อยึดเกาะถนนได้ดี ควรทำอย่างไร ใช้น้ำราดบนล้อรถยนต์ หยอดน้ำมันที่ล้อรถยนต์ ทาสีล้อรถยนต์ให้สวยงาม ทำลวดลายของยางรถยนต์ใดที่เป็นการเพิ่มแรงเสียดทาน ใช้กรรไกรที่คมตัดกระดาษ ปูพื้นห้องน้ำด้วยกระเบื้องผิวขรุขระ หยอดน้ำมันหล่อลื่นบานพับประตู ใช้วัสดุที่เรียบและมันทำพื้นกระดานลื่น แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ ในสภาวะที่วัตถุได้รับแรงกระทำแล้วอยู่นิ่งเรียกว่าอย่างไร แรงเสียดทานจน แรงเสียดทานสถิต แรงเสียดทานหยุดนิ่ง แรงเสียดทานเฉื่อย แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ ในสภาวะที่วัตถุได้รับแรงกระทำแล้วเกิดการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เรียกว่าอย่างไร แรงเสียดทานจน แรงเสียดทานสถิต แรงเสียดทานหยุดนิ่ง แรงเสียดทานเฉื่อย
เฉลย
แรงเสียดทานหมายถึงแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ เกิดขึ้นทั้งวัตถุที่เคลื่อนที่และไม่เคลื่อนที่ และจะมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอ การเพิ่มแรงเสียดทานของล้อรถยนต์กับถนนสามารถทำได้โดยการทำลวดลายบนยางรถยนต์ การเพิ่มแรงเสียดทานให้พื้นห้องน้ำสามารถทำได้โดยการปูพื้นห้องน้ำด้วยกระเบื้องที่มีผิวขรุขระ แรงเสียดทานสถิตคือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ ในสภาวะที่วัตถุได้รับแรงกระทำแล้วอยู่นิ่ง แรงเสียดทานจนคือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ ในสภาวะที่วัตถุ ได้รับแรงกระทำแล้วเกิดการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆหลังจากที่ได้เรียนเรื่องแรงเสียดทานและการเคลื่อนที่ของวัตถุกันไปแล้ว น้องๆสนุกกันไหมครับ คาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้นน้องๆอย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเอาไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ